ไปดูเพื่อนดีกว่าว่าเพื่อนจะสู้ไหวไหมเดี๋ยว
จงตายซะเกส เหลือแค่คุณคนเดียว
โอ้ไม่นะ
เอาขึ้นดาบไปกิน
เอาแล้วไงโอ้ เฮ้ยมันอะไรขนาดนี้
เฮ้ย
วิ่งดิครับรออะไรเฮ้อเออ
เป็นไรหรอกคุณ วันนี้โคตรกากเลย ช่างกล้ามาก
เฮ้ยขอกินไก่ก่อนแล้วกัน โอ้เออเออมาดิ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 เออ
เฮลิซี่มาดิมาดิเฮลิซี่ เออ อะไรฮะเอออะไร
เออ
ลูกอ่อนเลยนะ
อะไรวะน่ะ
คงโดนขึ้นดาบไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยหลบไปเออ
เออจะวิ่งมาหาหนอจะวิ่งมา
เออ เออ
จะไปไหน
เออ โอ้อะไรวะเนี่ยมันใช้อะไร
เออวันนี้ไปไหน
โอ้ เรื่องของฉัน เออเอาไปเอาไปโอ้ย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 เอาไปเอาไปเอาไป
จะใช้เฮลิซี่มันจะพูดได้แต่ ไม่ใช่ที่อะไรตอนนั้นเลยแกเป็นอะไรวะ มาดิเฮลิซี่
ไปเอาไปไปเออเออเออ
ยังไงแค้นมึงนะไปไปไป
ไปเอาไปเอาไป คิดว่าเก่งมากเหรอ
เออ
วันเล็กวันเล็ก
ไป เออแค้นเลยมา
โอ้เออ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 
จะดับ
มา